สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอยู่จะมาแกงไตปลากินนะคะ ตามภาษาเราที่เรามีนะคะ ส่วนประกอบก็จะมี ชูรสค่ะพริกแกงไตปลาค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ไตปลาค่ะ วันนี้ใช้ปลาแบบนี้นะคะ ไม่ใช้ปลาทูนะคะ หรือปลาสบะวันนี้ไม่ใช้นะคะ แล้วก็มีถั่วนะคะเสียดายไม่มีมะเขือนะคะ ถ้ามีมะเขือก็จะอร่อยมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยหน่อไม้ หน่อไม้นี่ต้มสุกแล้วนะคะ ต้ม ใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยส้มมะขาม ทำไมถึงใส่ส้มมะขามนะคะ ยายไม่มีมะขามแขก ก็เลยใช้ส้มมะขามแทนนะคะ ก็อันนี้คือตามภาษาที่ ชอบกินแล้วก็อร่อย ลูกๆจะชอบกินฝีมือคุณแม่มาก ก็คือคุณยายนี่แหละค่ะ แกงให้เขากิน เพราะสมัยก่อนยายเคยอยู่ สงขลาหาดใหญ่ อยู่ร้านป้านะคะ ร้านแม่ทิพย์ใหม่ ถ้าเกิดคนเคยไปสมัยเมื่อ 30 ปีก่อนคงจะรู้จัก แต่ตอนนี้เราห่างหายกันไปแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าท่านยังอยู่ไหม นะคะ ก็ส่วนประกอบมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็จะจัดการแกงนะคะ ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ เพื่อจะละลายพริกแกงค่ะ เราก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ อันนี้พริกแกงไตปลาแท้นะคะ มาจากใต้ค่ะ จะคนก่อนนะคะ แกงไตปลาใส่กะทิก็อร่อยนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไตปลาลงไปนะคะ ไตปลาค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ หน่อไม้ค่ะ ไม่ต้องรอให้เดือดก่อนเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าอย่างหน่อไม้เราก็สุกแล้วนะคะ แกงน้ำขลุกขลิกนะคะ แกงไตปลาเขาจะอร่อยมากๆนะคะ แถวสุราษฎร์นะคะ เขาแกงขี้ปลาให้เรากิน ให้จิ้มน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย ก็อร่อยนะคะ แต่เขาไม่มีหน่อไม้อะไรแบบนี้ไง เขาไม่ได้ใส่แบบนี้ เขาเป็นไตปลาเลยจริงๆ อร่อย เหมือนน้ำพริกเลยอะ ก็จะใส่ส้มมะขามลงไปนะคะ ชูรสลง ชูรสค่ะ ใส่ชูรสกับส้มมะขามลงไปแล้ว แกงไตปลายายจะไม่ใส่หวานนะคะ ถ้าใส่กะทิอ่ะ ใส่หวานนิดๆก็จะอร่อย แต่อันนี้แกงไตปลากินเค็มค่ะ แกงไตปลาแบบป่าๆนะคะ ส่วนถั่วเอาไว้ทีหลังค่ะ ตอนนี้ก็จะใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ตอนนี้ก็ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ให้เนื้อปลาเขาสุกก่อนนะคะ ไว้นะคะ รอเดือดนะคะ ทำแบบง่ายๆตามภาษายายนะคะ ขอให้เรามีเครื่อง แกงไตปลาก็เดือดแล้วค่ะ ก็จะเอาถั่วใส่ลงไปนะคะ ถ้ามีมะเขือยิ่งอร่อยใหญ่เลย แกงไตปลาที่แกงค้างคืนก็อร่อย คล้ายๆกับพวกแกงส้มนั่นแหละค่ะ แกงน้ำขลุกขลิก กินกับเครื่องเคียงอร่อย อย่างเช่นผักใบมะกอกอย่างเงี้ย แตงกวาอย่างเงี้ย ที่ใต้ก็จะมีผักจิ้มเยอะ ผักกินเยอะ ผักแก้มเยอะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ก็จะไม่คนอีกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าจะเคี่ยวอีกสักนิดนึง แกงไตปลาวันนี้ยังไม่ตักใส่ชามนะคะ เพราะว่าแกงไตปลาแกงค้างคืนยิ่งอร่อย ก็จะแกงเคี่ยวไปอย่างนี้ให้น้ำเขาเข้าเนื้อนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะวันนี้ แกงไตปลาของยายนะคะ ก็แกงไว้กินตอนเย็นๆนะคะ มื้อกลางวันนี้ไม่ได้กินหรอก เพราะเขายังไม่เข้าเนื้อนะคะ ก็ชิมแล้วเขาอร่อยนะคะ ชิมดูแล้วเขาอร่อยมากๆ ก็เลยไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย เพราะแกงไตปลาน่ะ ถ้าได้ไตปลาดีๆหรือพริกแกงดีๆเขาจะอร่อยอยู่แล้วนะ อร่อยมากๆ นัว ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงไตปลา ก็จะเคี่ยวไปอย่างนี้ก่อนให้เขาเข้าเนื้อนะคะ ยายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่ช่วยชมคลิปยายนะคะ ขอบคุณที่เป็นแรงใจสนับสนุนนะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ ทั้ง FC แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แกงไตปลาร้อนๆจ้ะ อันนี้แกงแบบภาคกลางนะคะ ถ้ามีมะเขือก็ยิ่งอร่อย แกงแบบคล้ายๆผักรวมนะคะ